นักวิจัยไทยล้ำหน้าอีกแล้ว พบเฉดสีใหม่ในวัดดัง สาม วัด คือวัดราชบพิตร วัดโพธิ์ และวัดบรมนิวาส โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์น้ำฝนไล่ศัตรูไกล แห่งสมาคมเพื่อการพัฒนาศิลปะและหัตถศิลป์ไทย ได้ร่วมทำงานกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดทำงานวิจัยด้านศิลปะ เพื่อนำไปต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์
มากๆของกระบวนการก็ยากแต่ว่ามันเป็นสีที่ไม่มีจำหน่ายในปัจจุบันด้วย
ยังไม่มี
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งเป็นสีสมัยก่อนที่ย้อนกลับไปสักประมาณหลายร้อยปีด้วยได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ยังไม่มี คือถ้าเป็นวัดโพเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะแล้วก็เริ่มมาบูรณะก็คือรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็ซ่อมแซมบูรณะครั้งใหญ่ในรัชกาลที่สาม
อืม ครับ ครับมันจะมี
ค่ะก็ก็จะมีสีที่จริงๆก็เป็นสีออกโทนพาสเทล
ครับ
วัดราชบพิตรก็เช่นกันเป็นสีในสมัยรัชกาลที่สาม
ครับ
ค่ะก็จะบอกว่าเป็นสีโทนพาสเทล
เป็น อืม
ค่ะ
เป็นงานวิจัยที่ทรงคุณค่าผมเชื่อว่าอย่างนี้เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีงานวิจัยของอาจารย์เราจะไม่เห็นสีโบราณเลยเพราะว่าบางบางที่ก็ไม่มีการอนุรักษ์ต่อแล้วนะแล้วก็เป็นสีแบบใหม่เข้าไป
ค่ะ แต่ละสีเนี่ยเรามีชื่อสีนะคะก็คือบพิตรโทน
ครับ อื
แล้วก็
ม
อย่างเช่นวัดเชตุพนก็ โพธิโทน
ครับ
ค่ะก็อย่างวัดราชบพิตรเนี่ยชื่อชุดสีก็เขาเรียกอะไรขอพระราชอนุญาตแล้ว
อืม
สามารถหาคำตอบเพิ่มเติมได้ในงานวิจัยในงาน เอ็น อาร์ ซี ที Forum สองพันยี่สิบห้า ณ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ถนนพหลโยธิน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้